ตำราพิชัยสงครามซุนวูบทที่ แปด เน้นการปรับตัวตามสถานการณ์ การใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศ และการเคลื่อนทัพอย่างรวดเร็วเพื่อชัยชนะ โดยหลีกเลี่ยงการตั้งค่ายในพื้นที่ที่ไม่เอื้ออำนวย และเลือกใช้เส้นทางที่ได้เปรียบ เนื้อหา ตำราพิชัยสงครามซุนวูบทที่ แปด ว่าด้วยเรื่องความแปรผันทั้ง เก้า อธิบายถึงความสำคัญของการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในสนามรบ ซุนวู เน้นว่าแม่ทัพที่ชาญฉลาด จะต้องรู้จักใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศที่แตกต่างกัน และหลีกเลี่ยงการตั้งค่ายในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม เช่น ที่ลุ่มต่ำ ใกล้แม่น้ำ หรือพื้นที่ที่ถูกตัดขาดได้ง่าย การเคลื่อนทัพต้องรวดเร็วและคล่องแคล่ว เพื่อชิงความได้เปรียบเหนือศัตรู แม่ทัพต้องเข้าใจลักษณะของภูมิประเทศทั้ง ห้า ประเภท คือ กระจัดกระจาย เบา เป็นข้อต่อ ตัดกัน และคับขัน และใช้ประโยชน์จากมันให้เต็มที่ ภาคทฤษฏี ความแปรผัน สถานการณ์ในสนามรบไม่แน่นอน แม่ทัพต้องพร้อมปรับกลยุทธ์ตลอดเวลา ภูมิประเทศ การใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศเป็นกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะ การเคลื่อนที่ ความรวดเร็วและคล่องแคล่วในการเคลื่อนทัพ การประเมิน ประเมินสถานการณ์และปรับตัวอย่างต่อเนื่อง ภาคปฏิบัติ หลีกเลี่ยงพื้นที่เสียเปรียบ อย่าตั้งค่ายในพื้นที่ที่ศัตรูได้เปรียบ ใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศ เลือกเส้นทางที่เหมาะสม และใช้ภูมิประเทศเป็นเกราะกำบัง เคลื่อนที่รวดเร็ว โจมตีและถอยอย่างรวดเร็วเพื่อสับสนศัตรู ปรับตัว อย่าติดอยู่กับแผนเดิม ปรับกลยุทธ์ตามสถานการณ์ ตำราพิชัยสงครามซุนวูบทที่ แปด อธิบาย แม่ทัพต้องรู้จักพลิกแพลงกลยุทธ์ให้เข้ากับสถานการณ์ อย่าดันทุรังทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในสนามรบ ใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ และเคลื่อนที่ให้เร็วกว่าข้าศึกถึงจะคว้าชัยได้ เข้าใจยังน้อง